เออแต่
ใส่คะน้าสองก้อน แล้วก็ใส่น้ำไม่นั้น บีบประมาณครึ่งขวดเนาะ
หมูของแม่อะไม่เหมาะกับน้ำจิ้มปิ้งย่างต้องจุ่มน้ำจิ้มสุกี้เลย
แล้วก็ใส่ไอ้นั้นด้วย รสดีฝาเขียว
อะไรลูก
น้ำใสมากเลยอะ
อะไร
ไม่เอาละอะไรละค่ะ
ดีอะ
ไม้ไผ่สีเขียวคือไม้ไผ่อะไร
บอกไม่หมด
ก็คือไม้ไผ่ปอกไม่หมดอ่ะ
ใช่
โอ้ย
มันติดผง
สุกแล้วแม่ เผ็ดพริกไทยมากเลย
อืม มด
แม่เผ็ดพริกไทยบ้างไหม
ไม่ใส่
มดไม่กระดาษทิชชู่ไหม
มีไม่ให้ใส่
ไม่ใช่หมูผู้ใส่พริกไทยไปไงก็เลยเผ็ดพริกไทย
ก็อร่อย
กระดาษทิชชู่
ไม่ใส่พริกไทยอะไรอ่ะ
เออหมูเนี่ยหมูไม่ใส่พริกไทยเนี่ย
พี่มีตามมานะ
เนี่ยมีพริกไทยเต็มเลย
ตอนนี้หนูมีกระดาษทิชชู่
มันก็ทำให้ เดี๋ยวป้าฮะ ให้คุณย่า อ่ะแม่
เนี่ยผู้ลองจิ้มน้ำจิ้มเขาเนี่ยอร่อยหมูอะ น้ำซุปเนี้ยจิ้มแบบของเขาเนี่ยอร่อยเนาะ
น้ำจิ้มชาบูเอ้ยน้ำจิ้มน้ำจิ้มสุกิสุกิชิสิเนี่ยเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
คือที่ใช่
สุกิชิลดราคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะในเซ็นทรัล
วันนี้เต็มเลย
ปกติอะ ขวดละเท่าไหร่พี่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะในเซ็นทรัลนะคะในในร้านนี้แหละในสุกิชิ ลดราคาเหลือยี่สิบห้าบาทนะคะในเซ็นทรัลแล้วก็วันนี้ในสุกิชิในเซ็นทรัล คนเต็มเลยนะคะมันเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ
จริงๆต้องออกมาให้ขายตัวแล้วค่อยใส่
เซ็นทรัลคนเยอะมากวันนี้
เพราะถ้าเกิด ยอดมา
น้ำยังไม่เดือดเลย
ทำยังไงเลยนะพี่นะถ้าน้ำจิ้มอร่อยมันก็อร่อยหมดเนาะ
ใช่
ใส่เลย แล้วที่หลัง นี่ของลูกชายนะครับ
โอ้โห
อืม หมูก้อนใหญ่มากอ่ะ
มันไม่ละลาย
ไม่ละลาย
มันจะ มันใหญ่แบบว่าเนี้ย
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวค่อยๆกินกินอันนี้หมดก็เดี๋ยวเราก็เอาของเรากินไง มันก็เข้มข้นขึ้น
จะซื้อมาอีกแล้วเนาะวันนี้เนาะหมูอะไรวะ
มีสันคอหมูตู้เย็น
อืม แต่ขอไว้ที่หลังเพราะว่าอร่อยอยู่
โหเยอะมาก
เนี่ยให้ป๋าใส่พริกเนี่ยผู้ใส่พริกนั่นนะ
เออใช่พี่โอเอาเอาพริกเนี้ยใส่ใน
เนี่ยใส่พริกเยอะอร่อยนะ
ใช่ใช่อร่อย
ซูกิชิอะใช่ใช่เอาพี่เนาะ
มอง มอง ไม่ได้เริ่มเค็ม
ใส่ในซูกิชิใช่ใช่น้ำจิ้มเขาเด็ดอยู่เนี่ยน้ำจิ้มซูกิชิ
แต่บอกไว้เลยว่าถ้าหมูจุ่มที่มีกินนะนะ คือต้องหมัก ถ้าไม่หมักก็จะจืดๆไปหน่อย ใส่เลยครับ
เออเหมือนเลย เหมือนเลยพี่โอ
อืม อันนี้ก็ใส่แต่พริกน้ำปลาน้ำตาลหน่อยนึงก็เป็น เป็นอะไรเลย
ซีฟู้ด
ไม่อะไรนะ
อุ้ยลืมคุยกับแนนโนเลย อ่ะสวัสดีก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
ที่นี่นะ
กินได้ไหม
ได้
แนนโนกินหมูจุ่มอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวให้มันย่อยไปก่อนลูก
เมื่อวานก็หมูจุ่มวันนี้ก็เอ้ยเมื่อวานหมูจุ่มวันนี้ชาบู ชาบูชาบ
วันนี้ฝีมือู
น้ำจิ้มนี่มีใครกินไหมเนี่ย
วันนี้ฝีมือ
ชาบูชาบู
เดี๋ยวก็กิน
ละวีโรจน์
ปลาชาบู
เดี๋ยวพี่แหกเลยครับ ช่วยกันช่วยกันจิ้มอย่างเงี้ยแล้วก็บิด นะหลุดละ นะจิ้มแล้วก็บิด
โอ้ละลายแล้ว
เออวันนั้นก็เห็นใน YouTube อยู่ไอ้ไอ้น้อง
จิ้มแล้วก็บิด จิ้มแล้วก็บิด
อ่าน้องอะไรวะ ที่อเมริกามันใส่ทั้งก้อนเลยบอกมันเสียเวลา
จิ้มแล้วก็บิดนะ
น้องเคเจเออน้องเคเจที่อเมริกา มันจะเละไหมนะพี่โอ
ทำยังไงได้อะ
นี่นะคะหมูชาบูที่เราเอาไปแช
ก็กินแล้วก็มี
่ ฟิตนะคะ แล้วแบบความที่กิน
ที่จริงเวลาเราจะกินต้องตั้งแต่เช้าอะต้องออกมาเช้ามันถึงจะละลาย
เอาออกมากินเราต้องเอาออกมาแต่เช้าเนาะ ทำไมออกมาบ่ายๆก็ได้มาวางไว้มันก็จะละลายแต่เราไม่ได้ออกมานะคะเราออกมาแช่น้ำเลยแบบ
เออเนี่ยอย่างนี้แหละอร่อยดีเนี่ยเห็นไหม
เริ่มแล้ว
ละลายไม่ทัน
เนี่ยละลายแล้ว
จุ่มแม่งเลยละลายไม่ทัน <laughs> ใส่ทั้งก้อนเลย
ต้องไม่ต้องก็ได้โอเดี๋ยวมันมันก็ออกเอง
รอแป๊บหนึ่งที่รัก
มันต้องใจร้อนสิ
รอแป๊บหนึ่งให้มันความร้อนให้มัน
โอเค
ปิดฝาไปก่อนจะได้อบ
สะใจน้องพีเลยอะ
ปิดฝาไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเปิดเร่งเลยพี่ เปิดเร่งเลยลูก
เร่งเลยลูก
มันต้องขี้หมูก่อน
ร้อยสี่สิบองศาฟาเรนไฮต์นี่เท่าไหร่ร้อยสี่สิบเร่งไปเร่งเร่งได้สูงสุดเท่าไหร่อ่ะ
เล่นอยู่ทุกทีก็
เหลือสี่พันครับ
คีบนะ
เร่งได้เท่าไหร่
สองพัน สองพัน
โอ้
เอาละตอนนี้เดี๋ยวพี่ก็เอาไว้คีบเลยทีละชิ้นละชิ้นละเห็นไหมออกแล้วเห็นไหม
เอาอันนี้ไปฝึกดู
เห็นไหมเห็นป้าออกแล้วเห็นไหมลูก
อยากได้ทีละที
น้ำแข็งมันถูกความร้อนมันละลาย
หอมหม้อไว้เลย
โอ้ยหากินอย่างนี้เอง
พี่ใจเย็น
อันนี้ข้อหมูเลย
ใช่ต้องเอาหมูออกมา
โอ้โหนี่มันไม่ไม่รู้มันจะกินเป็นห่วงลูกแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ได้อ่ะมันจะหืมเห็นอย่างนี้นะ จะบอกว่าน้องพีกินหมดนะคะน้องพีกินหมูครั้งละโลนะ
เอาไงพอพอพอ นี่
สเต็กนี่ก็กินทีสี่ชิ้นนะเพื่อนเนาะ เด็กกำลังโตนะคะ หมูกิโลนึงนี่ไม่พอน้องพีนะจะบอกน้องพีกินหมูเยอะมาก น้องพีกำลังโตนะคะน้องพีครับยิ้มหน่อย
มีชาบูเยอะๆนะคะ
ชาบูฝีมือ ฝีมือคุณฝีมือคุณรุ่งโรจน์
ฝีมือคุณยาย อะไรเนี่ย
น้องพี่ไปเดินเซ็นทรัลมา ซื้อน้ำจิ้มมา
ไอ้ก้อนเนี่ย
จากซูกิชิถ้าไม่เอาน้ำจิ้มที่ยาโยอิมาไอ้ไม่ใช่ที่อะไรวะที่ชาบูชิมา
ไม่ขาย ที่ชาบูชิไม่เห็นอร่อย
ชาบูไม่มี ไม่มีน้ำจิ้มวางไหม
นี้แต่เราจะไม่ไม่จะไม่ขอซื้อเอง
นี่เขาวางโชยเหรอ
อืม
อยู่ในตู้แช่เลย
แล้วมีจะซื้อกระทะด้วยของเราเนาะ
ใช่
โหชุดละพันสาม
กระทะของ มีกระทะด้วยเหรอ
เป็นชุดเขาขายเป็นชุด
กระทะแข็ง
กระทะสวยไหม
เลย
ก็กระทะ
เป็นกระทะสี่เหลี่ยมเหลี่ยมเป็นกระทะปิ้งแล้วก็ข้างในเป็น
ที่ปิ้งอะ
เออ
จะ
กระทะพันสามอะ
พันสามรวม
ถูกที่ไหนวะ
ไม่กระทะมันถูกนะ
เป็นชุด
สองร้อยกว่าบาทนี้ในเฟซอะรวมหมูด้วย
แม่กระทะเขาต้องยี่ห้อแน่นอนเขาคงไม่เอายี่ห้อไม่ดีมาขาย
อะไรนะยี่ห้ออะไรวะ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้
เหมือนใน ช้อปปิ้งอะ
อะไรเฟกเฟกวะ
ไม่แล้วอะไรมาปิ้งอะไรวะ
เอ็มเฟกเหรอ
อาจจะไม่ดีเพราะว่าเป็นหม้อ
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าเจอกระทะยี่ห้อ เอ็ม อี เอ็กซ์ เนี่ย เมกเนี่ยเอามาเลย
ไม่ใช่เป็นเป็นกระทะช้อปปิ้งที่มันขายเลย
กระทะแบบพอดีอะโพส
ไม่ใช่
ที่จะไปเอาความถูกต้อง สั่งจากจีน
อ่าได้แล้ว
กว่าจะเดือดแม่เอากระทะเดียวไม่ได้กินเลยเนี่ย
ได้แล้วลูก
เพราะว่ามันเดือดช้ามาก
สุกยังลูกไม่สุกแล้ว
หมูกระทะอืม
ไม่สุกเดี๋ยวเป็นพยาธิลูกกินอะไร
เอาให้สุกนะห้ามห้ามกินดิบเด็ดขาด
แล้วใส่ผักด้วยไหม
ไม่ใส่นะ
ใส่ผักไหมผู้
ใส่ได้เอาเลยแม่ใส่เลย
ไม่กินเปล่าล่ะ
กินผู้กินผักเองนะหมูไม่ค่อยกิน
งั้นก็เอาหมูไปก่อน
หนูไม่กินผักจริง
เอาไว้ก็ทอดที่เอา
เอาหมู
พดเอาหมูไปเลยลูกป้ากินแต่ผัก
หมูไป ทอดหมูไปเขาจะกินผักกัน
ช่วงนี้ไม่ค่อยชอบหมูอะ
เดี๋ยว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 
ผักไม่ได้เหลือแล้วนะอันนี้กินให้หมด
ต้องม้วนพรุ่งนี้แล้วแล้ว
เอ้าผักกาดขาวผักกาดขาวไม่มีเหรอ
ไม่เห็นมีอ่ะ
มี
นะครับแวร์อะเต็มเลย
อ้าว
เอาไปเอามาอยู่ไหนเอาไปเอามา
เปิดทักแวร์มามีแต่ผักกาดขาว
เอาคุณยายไปปิดประตูเหรอ
บนจานพี่นี่มีแต่ผักนะคะ ไม่น่า อยู่ในช่วงแบบ
อืม
เป็นไงลูก
สาย สาย healthy นะคะ ใส่ผัก
เป็นไงลูกน้ำจิ้มโอเคไหม
ชิมน้ำจิ้มหน่อยสิ
เหมือนเนื้อหมักอยู่เอสเลย
อ่า
ไหนจิ้มหน่อยดิ วางเลยวางเลย วาง โอ้ย
น้ำจิ้มหมูเยี่ยมก็อร่อยนะเนี่ย
ยิ่งเคี่ยวยิ่งใส่อะน้ำอะตลกไหม
อืมอร่อยนะเพื่อนเนาะ
เป็นหมูสไลด์ที่โคตรบาง
อืมอร่อย พอแล้วแม่ใส่ตะกร้าไว้ก็ได้น้ำแช่เหมือนเดิมเยอะ มีผู้กินผักกับแม่สองคนเองอะ
ไม่รู้
ทีนี้หนูก็บอกว่า อืม น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
จิ้มอะไรอร่อย ซื้อมาเลยตรงนี้ซื้อมาครึ่งโหล แช่ไว้
เห็นด้วยนะ
แล้วน้ำจิ้มเผ็ดเกินไป
อะไรอ่ะ
น้ำจิ้มเผ็ด
อร่อยไม่เผ็ด
ในความรู้สึกแม่ว่าน้ำจิ้มมันเผ็ดว่ะ
โอเคค่ะ
หรือว่าเผ็ดพริกไทยมั้ง
ฝากไปถึงท่านผู้บริหารซูกิชิด้วยนะน้ำจิ้มเผ็ดไป
อ่ะฝากถึงเลย
น้ำจิ้มเผ็ดไปนะคะฝากพูดสิฝากถึง หัวหน้าสาขา พิษณุโลกนะคะน้ำจิ้มท่านคงเผ็ดไป
เอาคนเอาเหรอน้อง
เผ็ดวะ
อืมป้าก็เผ็ดหมูเผ็ดอะไรวะเผ็ดพริกไทยเม็ดเป็นหมู หมูเป็นพริกไทยจริงๆใส่พริกไทยเยอะไป
ใส่พริกกินพริกไทยกับอันเนี้ยเผ็ด
จริงแม่บอกเลยหมูเผ็ดเผ็ดเพราะว่ามันเป็นพริกไทยเยอะเนาะ
ก็ไม่เห็นเผ็ดเลย
มันเผ็ดร้อนๆเนาะ
คุณย่ากินยังอ่ะคุณเหนียวมันกินผัก
กินแล้ว
ไม่เห็นเผ็ดเลย
เนาะ
อ่อนไงกินเผ็ดไม่ได้ เนาะวันเนาะ อ่อนเนาะ น้องอ่อนไหว
เอาผู้ผักให้กินเลย
รอมันเดือดก่อนเอาเลยตักเลย
โอ้ย
ว่าร้อยผักมันเล็กกว่านี้อ่ะ
น่ากินเนี่ย
ผักทั้งนั้นเลย <laughs> พี่กระโห
โอ้ยเมื่อกี้หมูเยอะกว่าผักอีก
ไม่น่าเชื่อไหมแม่ว่าดอกหอมใส่ไปในน้ำซุปแล้วอร่อยอ่ะ
เออต้องใส่หัวหอม
เนาะ
มันเหนียวเหรอ
ด้วย
เออมันกรอบดี
หนูว่ามันเหนียว
ป้าว่ามันกรอบ
กัดไม่ขาด สับสนระหว่างผักบุ้งกับผักอันเนี้ย
เนี่ยป้าว่าผักอันเนี้ยอร่อยเนี่ย เนี่ยดอกอันเนี้ย
กัดไม่ขาดอ่ะ
เนี่ยอร่อย ลองกินก่อน อืม มันกรอบอ่ะ ให้ feel เหมือน
ผักทอด
อืมผัดใส่หมูอ่ะ เสียงเคี้ยวกรอบมากเลยอ่ะ
อืม
อืมกรอบโละเลย
โอ้
ก้านมัน
กินอีกมื้อพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้ว
อืม
แล้วเราเล่นแบดแล้วก็มากินตอนคืนแบบนี้
ก้านมันกรอบมาก ก้านมันกรอบ
ยิ่งอะไรกัน ของทางไทย
อย่ากินผักนะพี่อยาอยาอยา
ไม่
อยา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 กินผักนะพี่ กินน้อย น้ำใสจ้าเลยพี่ ทำไมยิ่งสุกยิ่งใส พี่กินผักสักหน่อยสินะลูก
มาทำลงมาทำอะไรได้เลย
ไม่อะ
หนาว
น้องมีเริ่มหนาวแล้วนะ
เอ๋บอกหลวดร้อนกันแล้ว
อากาศเย็นมาก
ไม่เย็นเนาะข้างนอกกันร้อนเนี่ยเป็นไงลูกเบาไหม
ข้างนอกร้อนแต่บ้านเราเย็นนะคะ
เขียนแล้วเนาะ
บ้านเราเปิดแอร์แบบเย็นตัวแอร์ตัวใหญ่มาก
น้ำจิ้มเยอะเกินแล้วเนี่ย
ขึ้นมาเยอะ เบาเหลือพันหนึ่งแล้วเหรอ
พี่ลองกินน้ำจิ้มนี้ดิ อันไหนสามลองกินที่อันไหนสุกสุด
พี่เปื้อนแขนนะ
โหแหม
กินเยอะสิลูก อ่ะชิม
ทนไม่ไหวละเกียรอตอนนี้ดีกว่า
ว่าอันไหนอร่อย
ป้ากินอันนั้นก่อนไม่ใช่เหรอ
อืม พี่ลุงพี่ชมพู่ทำกินเอง
ที่ผู้ทำเองใช่ใช่เข้าแก๊บเลยเนาะ
เด็ด เด็ดเด็ด
เข้ากว่าไหม
ไหนดูสิผมชิมดิ
พี่ชมพู่ทำกินเองอร่อยสุดครับ
เข้ากว่าไหม
อร่อยเยอะเลย
ชาบูชิแพ้นะคะ
เอาผักเลย
พี่ดูแลไอ้ชิ้นนี้ให้หน่อยนะเนี่ย
โบไม่ใช่หมูชาบูแกว่งนะพี่โอต้องรอพักนึงนะมันดิบนะคะบอกก่อนหมูหนาขนาดนี้ ไม่ได้จุ่มแล้วขึ้นเลยนะมันหมูดิบแล้ว
อีสานเขาก็กินแบบนั้นแหละ
สั่งพักไว้ก่อนก็ได้
แม่ไม่ได้หรอกแม่อันตราย
ชาบูต้องเล็กบาง
พี่ชมพู่ทำกินเองอร่อยมากครับ
ถ้าอยากใส่
ต้องซื้อได้ที่เพจพี่ชมพู่ทำกินเองนะฮะ
เอาผักผสมมะพูดเลย มดเอาเอากระบวยให้พ่อพูด
อร่อยมั่ว
ถึงถึงก็ต้อง
ไม่ใช่ผักเอาไปเยอะๆสิ จะได้ใส่อีกกระทะหนึ่งเนี่ยไม่ต้องเหลือเก็บเลยเนี่ย
น้ำใสมากเลยอะ
น้ำใสไหลเย็นของเขา
ถ้าน้ำใสมันจะน่ากิน นะพี่เนาะ มากินหมูชาบูหน่อย
แต่น้ำจิ้มพี่ชมพู่ทำเองอร่อยมากนะ
เนาะอร่อยเนาะ
เนาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่ปลอม
เว็บอะไรมาไม่รู้
ร้อยยี่ห้า แต่ความปรับใหม่เป็นร้อยห้าสิบละ
เว็บอะไร
เว็บคอนเดเว็บ ไป เว็บร้อยยี่ห้ามา
ตาตอนพี่พียิ้มเหมือนป้าเลยอะ
เหรอ
ตอนพี่ยิ้มพี่พียิ้มนะแต่ตอนปกติอะเหมือนเราคู่
เหรอ เหรอ
ใช่
อะไรดีกันแล้ว
เหมือนป้าพูดดีกว่า
นั่นเป็นงั้นไป
เลยว่าป้าขึ้นเลย
ไม่ใช่ป้าหรอ
เออ เออ
ป้าหรอ
พี่ไปนั่งเบียดยายทำไมลูกที่อย่างกว้างเลย กลัวไม่ถึงเนี่ยอร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
ไปซื้อพรมมาปู